ครับผม
แล้วเรื่องยกบ่ยากหรอกผมยกได้อยู่ ผมยกมาแต่วัดมาใส่
นี่
ครับผม
หลวงตาลองถามเฮียหมูอยู่ผู้เพิ่นมาเฮ็ดโซลาร์เซลล์ให้นี่นะ
ครับ ว่าได้เท่าใดบ่ครับ
อันเว้าเรื่องอัน เว้าเรื่องหั้นโซลาร์เซลล์บ่ทันได้เว้าล่ะ คันเฮ็ดเบิ่งแล้วเราก็บ่ได้เอาแพงนั่นล่ะ
ครับ หลังคาเฮาเฮ็ดไว้สำหรับโซลาร์เซลล์ครับหลวงตา
ยังว่านั่นแหละ
เหล็กเฮาเฮ็ดไว้เพื่อรับโซลาร์เซลล์ครับ
อัน
สบายมาก
เรามาเฮ็ดให้หั่น 40 กิโลวัตต์นั่น เราขอ 450,000 หนึ่ง
ตึกนี่ประมาณ 100 กิโลวัตต์ครับหลวงตา เลี้ยงได้เลย 100 ถึง 150 กิโลวัตต์ เลี้ยงไฟได้นี่ได้เบิดเลย
อยู่นี่บ่
ครับ
กลางเว็นก็สิบ่ได้เสียเงินอิหยังแล้วเว้ย
ก็บ่ได้เสียครับ เปิดองค์เปิดแอร์ก็เปิดไปเลยครับ
เสีย ครับ เสียแต่เทื่อเดียวแล้ว
ครับ
เสียเทื่อเดียว
แม่นครับ
ลงกันครับ
ประมาณ 150 วัตต์ เพราะว่าเฮาสิไปเฮ็ดหลายกว่าไฟฟ้าก็ยาก เกิดเฮาเฮ็ดหลายกว่าไฟฟ้า กระแสไหลเข้าไฟฟ้า เขาบ่ได้ขออนุญาต เขาก็ว่าเฮา
นี่
ครับ
อยู่วัดนั่นเฮ็ดนั่น 44 กิโลวัตต์นั่น
ครับ
ไหลเข้าไฟฟ้ามันเกือบ 60 70 พุ้นน่ะ
โอ้ เขาเจ้าก็ได้ไฟไปขายฟรีเลยอะครับหลวงตา
จักแล้วเว้ย
เขาได้ไฟเฮาไปขายฟรีเลย
คันแดดจังซี่เบิดมื้อหั่นได้ 200 เท่าใด เมื่อไหร่ยังโจ้ว่า เฮ้ย ยังโจ้ ได้ 200 เท่าไหร่ก็ ฮะ
พด พด พดมารายงานหลวงตาเนี่ย
230
มื้อนี้เฮ็ดหยังเนี่ย พด
นี่ พด นี่ อย่าขึ้นไปเทิงพุ้นไป
ปานิมนต์หลวงตาครับ
เออ เอา มนต์ มนต์ มนต์
กำลัง
แล้ว
กำลัง
พระเดชพระคุณสะดวกอยู่บ่ นิมนต์ทางเทิงนะขะหน่อย นิมนต์ขึ้นเบิ่งทางเทิงครับผม ครับผม กราบนิมนต์ครับผม มันพาเคี้ยวหมาก
รายงาน
อุ้ย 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 อุ้ย